วันนี้บรรยากาศโคตรหลอนครับ ข้อมูลบอกว่าตรงนี้เป็นสำนักฝึกจิต ด้านหลังที่เห็นตรงโซนนี้ก็คือเป็นอาคารที่สมัยก่อนเขาใช้ฝึกกันนะฮะ นั่งสมาธิหรือว่าการทำจิต
ฝึกพลังจิต
อะไรพวกนั้นนะเดินมาเจอองค์พระพุทธรูปตรงนี้ก็เห็นถังที่มีเทียนไม่รู้นะฮะว่าเขาใส่อะไรไว้
เพิ่งสังเกตพี่อาร์ตอันนี้เขาเหมือนเขาไหว้พระแต่ทำไมธูปที่เขาไหว้มันเหมือนมันเป็นดอกเดียวทั้งนั้นเลยเห็นไหมซึ่งปกติเขาไหว้พระเขาไม่ใช้ธูปดอกเดียวกันนะตึกเนี้ยตั้งอยู่บนสถานที่ที่เขาบอกว่ามันเป็นป่าช้าเก่าของวัดร้างแห่งหนึ่งร้างมาเกือบสามสิบปีได้แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนเคยมีสำนักสำนักหนึ่งอะค่ะเขามาตั้งสำนักฝึกจิตหรือว่าสำนักพลังจิตที่ตึกแห่งนี้
เออ
คนที่มาฝึกบางคนเขาเริ่มเห็นภาพหลอนเป็นทั้งเงาดำหรือเหมือนกับว่ามีคนจะมาทำร้ายเขา
อืม
จนทำให้เขาเริ่มมีการทำร้ายคนที่มาฝึกพลังจิตอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
พอมันเริ่มมีการฝึกแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเลยแล้วก็พอเริ่มมีการทำร้ายกันไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็เริ่มมีการเหมือนหลอน
อ่า
หลอนจนตกตึกเสียชีวิตค่ะ
อันนี้คือชั้นนี้เลยป่ะ เฮ้ย
ใช่ป่ะมันมีเสียงอะ
เฮ้ยได้ยินป่ะ
ตึกเนี้ยค่ะจะมีทั้งหมดสามชั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไปดูแล้วกัน
อ๋อ ทีมงานระวังนะรูเบลเลอร์เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันเหมือนมีอะไรมาปิดอะตรงนี้แหละ ใช่ไหมพี่วี่
ใช่ค่ะชั้นนี้
ที่เขามาฝึกพลังจิตกัน
ใช่แต่ว่ามันจะต้องมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้คนที่มาฝึกถึงขั้นที่เห็นภาพหลอนนะพี่อาร์ต
ครับ อืม เดี๋ยวเราข้ามไปที่เรือนไทยกัน ที่พี่วี่บอกว่ามันหลอนกว่านี้อีกเยอะเลย
ค่ะ
ตอนที่เราก่อนจะถ่ายทำอะผมไปเดินวนๆดูหาเลขที่ตั้งที่นี่นะครับ ก็ไปเจอเลขที่ตั้งที่นี่คือเลขหนึ่งสองสาม
ค่ะ อืม
เอาตรงๆนะ สารภาพแบบไม่ตอแหลเลย ตอนเดินลงมาเมื่อกี้ เหมือนมีคนแอบมองอยู่ แล้วก็หันมาแวบเดียวอะฟุบเหมือนมีใครแอบดูอยู่แล้วก็ถอยตัวเข้าไป
พี่อาร์ตตอนนี้มีเหมือนชุดปฏิบัติธรรมอยู่ด้วย
เห็นไหม ตรงนั้นคืออะไร
คนที่ดูแลสำนักพลังจิตหรือสำนักฝึกจิตเนี่ยค่ะ
อืม
เขามาอาศัยอยู่ตรงเรือนไทยหลังนี้มันมีคนมาฝึกพลังจิตอะเนาะมันมีในเรื่องของตัวเงินเข้ามา
เออ
ทำให้ลูกน้องเขาอะค่ะที่เป็นชาวต่างด้าวอะทำร้ายเขาทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็เอาเงินไป
เดี๋ยวเราจะขอเลขกันที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้เลยพี่อาร์ตแล้วก็เขาบอกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาจะเห็นว่ามีเงาดำอยู่ตรงนี้เหมือนเมื่อก่อนห้องนี้จะเป็นห้องที่เขาทำพิธีอ้าว
เดินไป เฮ้ย เป็นรูเป็นรูเป็นรู
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
อ่าอ่า
โทษค่ะ
ก็ถวายด้วยเนี่ยน้ำแดงความหวังของเรานะฮะโฮเป้หรือว่าโฮปเนี่ยครับ พร้อมกันเลยมา ขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกคนนะครับ ในการจับเลขครั้งนี้นะฮะ เลขแรกครับ
เฮ้ย
โอเคครบถ้วน สาม เลขนะครับ ถ้าชอบก็เข้าไปได้เลยนะฮะ ที่ ลอตเตอรี่พลัส ดอท คอม นะครับ หรือว่าเข้าไปที่แอปนก plus ก็ได้นะฮะ ไป เราไปดูเลขกันต่อ แล้วแต่ชอบแล้วแต่มองเห็นละลึกๆ เห็นลึกๆอยู่ เข้าไปซื้อในนก plus เนี่ย ปลอดภัยสุดละ
ใช่ค่ะ
ดาวน์โหลดไว้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปซื้อในนั้นนะฮะ ไม่มีโจรแน่นอนครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเลขผีเฮี้ยน อี พี ห้าสิบสี่ วันนี้เป็นเลขในงวดวันที่
ครับ
หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
อืม โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดนก พลัส